สวัสดีค่ะ วันนี้ครูทัศน์นะคะ มีทัดดอกไม้ด้วยค่ะ หอมหอมนะคะ หอมมาก เดี๋ยวมาค่ะ เดี๋ยวจะพามาดู ก่อนจะพามาดูมารู้จักเจ้าของก่อนค่ะ คุณป้าบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือเจ้าของบ้านค่ะ ที่ครูทัศน์มาหา เพราะมี มาทางนี้เลยค่ะ คุณป้า นะคะ เพราะมีค่ะนี่คุณป้ามี อะไรคะ คุณป้าบายมีอะไรคะตรงนี้
มีดอกสเลเต
มีดอกสเลเตปลูกมานานหรือยัง
ค่ะ ปลูกมานานแล้ว
แล้วรู้ไหมว่าเขามีประโยชน์อะไรบ้าง
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาป้า ใบมารู้จักนะคะ มีคุณค่าปลูกมาตั้งแต่สมัยไหนนะคะ
สมัยคุณแม่ยังอยู่นู่น
คุณแม่ยังอยู่กี่ปีแล้ว
มันจะตั้งโอ้ จน20-30 กว่าปีแล้วมั้ง
ปาดนี่
ปลูกมานะ
ก่อนนี่ค่ะนี่
จ้ะ
30 กว่าปีแล้วค่ะอู้ทนมากนะคะ วันนี้เลยครูทัศน์ก็เลยมาหา เพราะว่า เคยเอาไปปลูกแล้วค่ะ <laughs> เอาจากคุณป้าให้นี่แหละ เอาไปปลูกแล้ว ปรากฏว่าหญ้ารกให้เขาตัดหญ้าแล้วเขาก็ตัดต้นไปด้วย แล้วเราก็รอให้เขาขึ้นเขาไม่ยอมขึ้นค่ะ ก็เลยต้องมาหาคุณป้าใหม่ค่ะนี่นะคะ นี่คุณป้าค่ะนี่มาดูค่ะว่า ดูจาก ได้ไป search ดูจาก Google แล้วค่ะว่านี้คือ ภาษาอีสานเราเรียกดอกสเลเตเนาะสเลเตนะคะ
สเลเต จ้ะ
แต่ภาษาไทยเขาเรียกว่าว่านมหาหงส์เป็นว่านมหาเสน่ห์ที่ คนที่เขาทำเสน่ห์เขาจะเอานี้ไปเป็นส่วนเอาของ การทำเสน่ห์ให้สาวรักสาวหลง <laughs> ไม่ใช่คุณป้า <laughs> โดน คุณลุงใส่เสน่ห์ละมากนี่ <laughs> ตรงนี้นะคะก็นี่ แต่นะคะตัวนั้นเราไม่พูดถึงเราจะไม่นะเพราะว่าเสน่ห์ของเราไม่ได้อยู่ที่การต้องไป ใส่ให้ใครรักใครหลงเสน่ห์ของเราก็คือความดีที่อยู่ในตัวเราเนาะคุณป้าเนาะ
จ้าจ้า
ความดีความงามความสวยหรือไม่สวยแต่ความดี
เขาอยาก
ก็เลยนี่แหละก็พอดูมาก็เลยจะได้มาบอกคุณป้าด้วยว่าว่านมหาหงส์นี่มีประโยชน์ทางยาเยอะมากนะคะ
เห็นแต่พอแล้วถอนเมาดอก กินยำแล้วยำหยาโอน
อ๋อนี่ตอนคุณพ่อคุณป้า
ยังอยู่
ใบยังมีชีวิตอยู่ว่าเวลาอะไรคะ
แกเมาแรงๆนะแกไม่สั่งแกก็มาถอนยอดอ่อนกินเคี้ยว
เมา แล้วหายไหม
แกหาย
เนี่ยเห็นไหมนี่ประโยชน์ใครมีไว้นี่เห็นไหมคะส่างเมาได้ด้วยนี่อันดับแรกเลยคุณป้ารู้แค่นี้นะคะ
แค่นี้แหละ
รู้แค่นี้ทีนี้มาดูว่าที่ ไป search ดูเขาบอกว่ามันเป็นยาอายุวัฒนะนะคะ คุณป้านี่
จ้ะ
อันนี้เง่านี่ค่ะรากเขาจะมีเป็นพืชตระกูล ตระกูลข่าค่ะตระกูลข่านี่เขาจะมีนี่ค่ะเห็นไหมคะเขาจะมีนี่
จ้ะ
เง่าของเขาค่ะ เป็นหัวเหมือนข่าเหมือนขิงเลยนี่ แล้วก็เอานี่แหละค่ะ เอาเง่าเนี่ยไปฝานแล้วก็
จ้ะ
ตากแดดนะคะ ตากแดดแล้วก็ไปบด เป็นผงแล้วก็ไปปั้นเป็นผสมกับน้ำผึ้ง เดือน 5เราเนี่ยปั้นเป็นลูกกลอนแล้วก็กินก่อนอาหาร
จ้ะ
วันละครั้งนะคะ บอกว่าเป็นยาอายุวัฒนะนะคะนี่ยาอย่างดีเลยค่ะทำให้อายุยืนก็คงจะไปรักษา ช่วยรักษาสมดุลในร่างกายของเรานะคะ แล้วก็ยังเขาบอกว่าเอาไปเป็นส่วนประคบนะคะ ก็เป็นราก เป็นเง่าเป็นใบเขานี่แหละนะคะเอ้ยเป็นดอกเอาไปเป็นส่วนผสมของ ลูกประคบประคบหน้าสวยค่ะ นี่นะคะ
โอ้เยอะอย่าง
แล้วก็ เป็นยานะคะ แล้วก็ ตัว รากตัวเง่าเขานี่แหละค่ะ ก็ยังสามารถไป รักษาการอาการอักเสบฟกช้ำดำเขียวไปเป็นลูกประคบได้นะคะนี่นะคะ นี่คุณป้ารู้แล้วบอกว่าต้องขยายค่ะ ต้องขยาย <laughs> เพราะรู้อย่างเดียว
จะขยาย
เพราะว่าเมื่อวันพระเมื่อกี้ก็นี่นะคะรอยตัดนะคะ รอยตัด
จ้า
นี่ที่ครูทัศน์ได้ โพสต์ลงดอกสเลเตนี่จากบ้านคุณป้าใบนี่แหละค่ะ นี่นะคะ เพราะนั้นมันมีเป็นยา มากมายเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ป้าขยายพันธุ์ต่อเลยนะคะ ปลูกให้ทั่วเลยนะคะ เพราะมีประโยชน์มาก
ปลูกตามเสาเลย
ค่ะ แล้วก็เราพอนี้ปุ๊บเราก็เอาไปตากแล้วก็บดขายได้ไอตัว นั่นอะลูกกลอนอะจะทำเป็นลูกกลอนอะเราบดแล้วก็เอาเป็นผงไว้ใครสนใจ ถ้าเกิดว่ามีใครรู้นี่แน่นอนเลย ขายได้ด้วยนะคะ แล้วก็ กลิ่นหอมแต่มีเคล็ดลับนะคะ <laughs> คุณป้า เขาบอกว่าดอกนี่ค่ะ นี่ที่นี่ค่ะ ดอกเนี้ยนะคะ ครูทัศน์เนี่ยทัดได้นะคะ แต่ถ้าสาวรุ่นนะคะ อายุ 15 16 20เนี่ยอย่าไปทัดนะคะ เขาบอกว่าอะไรคะ <laughs> คุณยายก็บอกว่าคุณป้า เขาบอกว่าถ้าเป็นสาวรุ่นมันจะเหมือนเป็นการเชิญชวน
เอ้า
ให้หนุ่มๆมาหลงรักแล้วอยากมีอะไรสัมพันธ์กันอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ ห้ามปลูกคนโบราณโบราณบอกเลยนะคะ นี่ห้ามไปปลูก
ใกล้ห้อง
ใกล้ห้องลูกสาวเด็ดขาดไม่งั้น <laughs> เดี๋ยวโดนหนุ่มๆ
โอ้
มันจะเรียกร้องมันจะเชิญชวนหนุ่มๆมาหาลูกสาวเรา ในทางที่ไม่ดีนะคะ
สงสัยคนมันเยอะวะ
นี่เนี่ยนี่แหละนี่ค่ะ แต่คุณป้าปลูกหลังบ้านนะคะ ไม่อยู่ใกล้ห้องลูกสาวหลานสาวค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นความรู้นะคะ แล้ววันนี้คุณป้าก็ ได้แบ่งปันครูทัตไปปลูกด้วยค่ะ เดี๋ยวก็จะเอาไปปลูกไปขยายพันธุ์เพราะก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขามีสรรพคุณทางยานี่ สูงมากแล้ว
ทำไมครูรู้เหรอไปรู้มาจากไหน
นี่ค่ะหนู
โอ้
search ดูกับ
โอ
Google เพราะว่ามัน้เป็นยาที่อยู่ในตำรับยาของโรงพยาบาลอภัยภูเบศรเนาะที่เขาเอาเรื่องสมุนไพร
โอ้ จ้า อ้าวดู
ยาแผน โบราณของเราเนี่ย สมุนไพรที่คนเฒ่าคนแก่ที่มันผุดของเราเอามาเนี่ยค่ะ
อืม
นี่แหละนะคะ ก็เลย อยากให้รู้นะคะ
อืม
นี่ค่ะวัน
เคยรู้ที่ไหนรู้แต่
เออ
แล้วพ่อแกเมาก็แกชอบดึงเอายอดอ่อนมาหยำ
<laughs> ค่ะอ๋อ
ถ้ามันเป็นยาแก้เมาโอ้ว่ะ
ค่ะค่ะ นี่
แกเราก็สั่งตีเหรอ
อ๋อนี่แหละนี่แหละค่ะ ก็ต้องขอบคุณคุณป้า มาก ๆ วันนี้แบ่งครูทัตไปปลูกหลายกอเลยค่ะ ขอบคุณค่ะป้าบายขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะนี่นะคะ วันนี้ก็มาแนะนำให้รู้จักดอกสเลเตต้นสเลเตค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะบ๊ายบายกันค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs>
ขอบคุณ